โอ้ว้าว นี่มันอะไรวะเนี่ย ซากปรักหักพังความเละเทะตุ้มเป๊ะอัปเจอาเกะ โอ้ย เออ โอ้โห ฟังฉัน เออ ไปนอน เฮ้ย โอ้ย จะนอน วันนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไรดี เอาล่ะ นี่คือสตรอเบอรี่หน้าโง่ นี่คือไดโนเสาร์เกย์ ตูนอน มันเด้งมากเลยตูนอน เราไม่มีหมูเด้งแต่เรามีหนอนเด้งนะฮะ หนอนน้ำเงินน่ารักจังเลย โอ้ย จะนอนอย่าทำงาน โอ้โห ภาพยังแตกเลยอะ โอ้ย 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 เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย โรยน้ำลายใครไม่รู้ ลอยน้ำลาย น้ำลาย เดือนที่ไหนนะเอ่ย พฤศจิกายน ใครอ่านออกก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ